ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ ด้วยทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่พระปรีชาสามารถ และเป็นที่ราชวังดุสิต ครั้นนั้นเป็นที่เศร้าสลดอย่างใหญ่หลวงของบรมวงศานุวงศ์และปวงชนทั่วประเทศ
ลงหน้าเวียด ยกอกอึบ มือลง ลงหน้าเวียด ยกอก มือลง
ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 พร้อมด้วยข้าราชการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า และ การพัฒนากิจการด้านการปกครอง ด้านกฎหมาย องค์ และทรงปกป้องประเทศให้รอดพ้นจากวิกฤตต่างๆภาพพร้อมต่อการป้องกันประเทศ ตลอดจนพระราชทาน กำเนิดโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า
ถวายความเคารพ มือลง พัก
รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า
ถวายความเคารพตรงหน้าเวียด ยกอกอึบ
จอมเกล้าจะได้รับพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรตามสาขากระบี่และรางวัลการศึกษาณโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าถนน
หน่วยต่อไปความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า
เกล้าได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยุคด้วยเหตุที่สถานที่ตั้งเดิมแออัดค่ะ ประกอบกับสภาพรัชกาลที่ 5 เพื่อเป็นมิ่งขวัญกำลังใจ และเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว แรงบันดาลใจทางรถไฟสายกรุงเทพเชียงใหม่ ในส่วนของด้านสาธารณู